น้ำปลาลงไป แต่เราอย่าเพิ่งเฮ็ดเค็มเนาะถ้าเฮ็ดเค็มแล้วมันสิ แก้บ่ได้มันแก้แก้ได้ก็บ่แซ่บ เอาที่คนชอบทุกคนใส่ลงไปผงชูรส ผงชูรสเดี๋ยวสิว่าพี่นะยายแอ็ดมันเฮ็ดอีหยัง ผงชูรสเด้อ เดี๋ยวเขาก็คนไป คนให้เครื่องมันเข้ากัน เครื่องมันเข้ากันเนาะ คือหมกหม้อแล้วให้มันไก่มันสุกก็ใส่ได้เพื่อนๆน่ะกะทิที่เหลือเขาใส่ไปโหลดเพื่อนๆจ้ะ เขาเอิ้นหมกหม้อ เพื่อนๆนี่ เขาเรียกหมกหม้อ เนี่ยเพื่อนๆจ๋า เหตุการณ์มันก็เป็นอย่างซี่ คือห่อหมกหัวปีนั่นแหละจ้ะ นี่ คือห่อหมกหัวปีนั่นแหละจ้ะตอนนี้ยายแอดทำทำอย่างเดียวจ้ะ พอใหญ่กินไปแล้วจ้ะเพราะวันนี้มันค่ำมัวแต่ไปย่างเล่น มัวแต่ไปย่างเล่นกับพ่อใหญ่กันก็เลยออกมาคนก็เลยกิน เลยไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ปิดฝาหม้อไว้แล้วเด้อจ้ะ พออีกสักนาทีหนึ่ง หัวปี หัวปีเขาใส่กระป๋องมาจ้ะนี่ไปซื้อมา จ้ะ พออยู่อยู่เมืองนอกมาจ้ะพอเขาอยากกินอย่างมันมีหมดทุกอย่างจ้ะเขาเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดใส่กระป๋องมาเป็นหัวปีเป็นชีเล็กเป็นเห็ดเป็นหยังกะมีหมดจ้ะเนี่ย หัวปี หัวปีกระป๋องหัวปี เห็นบ่จ๊ะเนี่ย หัวปีกระป๋อง ก็ประมาณเท่าไหร่อะ ประมาณสองร้อยกว่าบาทบ้านเฮาเหรอเพื่อนเพื่อนจ้ะค่ะแต่ก็ต้องกินจ้ะกินจ้ะ กิน หิวมาต้องกินจ้ะ เพราะว่าต้องไปล่ออีหยังเนาะ ก็ต้องไปล่อ ที่เราก็ต้องมาเปิด ฝาประอบดูแอนแอน คนอีกทีนึง เพราะว่าแยกค่ะ อันให้น้ำอ้อยอนะแต่ถ้าบกคนมันก็สิติดหม้อเนี่ยเริ่มติดละ แอนฝา จ้ะอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ อบประอบ หม้อ ข้าวเดียวก็ได้กินละจ้ะเพื่อนๆจ้ะ เพราะว่า มันบ่ได้ สาเหตุสาหาเนี่ย อื่นสิแกงขี้เหล็กได้บ่น้อมีบ่น้อบ่น้อ อืม โอ้ยแซ่บเลยเว้ย เพื่อน แซ่บอีหลี ทีนี้เขาก็ใส่ผักลงไปเนี่ยผักอีตูต้นหอมลงไปเพื่อนๆ บ่ยากเลยเพื่อนๆ นี่ เนี่ย ใส่ลงไป เพื่อนหอมหอมเพื่อนๆบ่ได้ตัวเด้อนี่ มันแม่นยายแอดหิวข้าว หอมอีหลีเพื่อนหอมอีหลี เนี่ย กินกับข้าวสวยกินกับ อัน เนี่ยเพื่อนๆ เดี๋ยวอบให้มันนั่นจักหน่อย ปิดไฟไว้ก่อนเนาะให้มันนั่น นั่นจักหน่อยแล้วเพื่อนๆจ๋า จ๊ะเอ๋ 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 คนเฒ่า ปุ๊บเอ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเลยเพื่อนๆจ้ะหอมๆเหมือนเดิมยายสิตักใส่ถ้วยให้เบิ่ง ที่นี่ เหตุการณ์ ที่แอดรอมานานมกหัวปีกระป๋องจ้ะ มกหม้อหัวปีกระป๋องจ้ะ <laughs> นี่นะจ๊ะ ปากตูหลายๆเลยนี่ ไป นี่จ้ะ มกหัวปีกระป๋อง เอามานี่ เสียเห็นชัดๆนี่จ้ะ มกหัวปีกระป๋อง จะเป็นน้ำแช่ๆจังหน่อยจ้ะเพื่อนๆเด้อชิมให้เพื่อนๆเบิ่งเจ้าค่ะ มกหัวปีกระป๋องจ้ะ เนี่ย กินหัวปีนี่แหละ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิ่งที่เขาเคยกินมาแต่นมแต่หน่อย สิเป็นยังสี่เนาะ ยายแอ็ดกินผู้เดียวไก่ตอนใหญ่ในจังน้อยเด้อ <laughs> เนี่ย หัวปี อืม อืม ยายแอ็ดหมกใส่กะปิเอ อืม นั่นจ้ะอันนี้มันอยู่ในหม้ออยู่จ้ะ นี่คือเพื่อนเจ้าค่ะ